เมื่อคนไม่รู้เรื่องสองคนเล่นโหมด
พี่เคน
This is how I survive.
มาแล้ว
Operation
ลงแล้ว
As always.
เดินตาม mark นะ
อุ้ยกระตุกอ่ะเอามาแล้วมาแล้วโอเค
วาร์ป ไปฟาร์ม
เอาจริงนะ นึกถึง feel พับจี เฮ้ยคนบอทไปฟันมาเลยเหรอหรือยังไง
ใช่ฟันเสียกระเดี๋ยวเสียกระสุนมันเปลือง เฮ้ยตัวอุ้ยเชี่ย
มันมีตัวข้างบน
โอเคใช่ละ
ข้างบนทำไง ไปฟัน
มีนี่เอ้ยนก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 เดี๋ยวขอสแกนนะ
Better check the surroundings first.
ยิงวะเนี่ย โอ้โหมันพุ่งใส่พี่เวท
เห็นปะ
ไม่เห็นนะ
เสียงจากด้านเสียงจากด้านซ้ายข้างใน
มันเห็นเราว่า โอ้โหพี่เปิดลำโพงเล่นตายเหอะไม่ได้ยินบ้าเลย
มีคนเคลียร์บอทเว้ยด้านหน้าสุดโอ้ยนกอีกแล้วโอ้แอบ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 ออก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 ก่อนออกหนีดิออกดิ
พัน แบบนี้พี่กูพันแผลอยู่
<laughs> ออกทางนี้มันติดมันติด
ติด โอ้ย
แล้ว
กำ
ไม่เชื่อเกาะแตกแป๊บนึง โอ้สนายเหรอวะ ลบหนึ่งมันกำลังวิ่ง
Watching.
แมงมุม
เข้ามาละ ได้ยินเสียง ทางนี้ทางนี้ทางนี้
Let's go here.
ได้ยินเสียงปะ
โอ้โหเห็นแฟด <laughs> จ้าจะเหลือเกิน
อยู่หลังกล่องพี่เคน
Come this way.
หลังกล่องโอเค เข้าไปโบกเลยป่ะ
โอ้ยไม่ได้ไม่เอ้ย อุ้ยสวยสวยสวยทำไมปืนเรามันยิงไอ้นี่วะ
โอเคล้ม ตายหายปะ
ปืนเรามันยิงแบบแปะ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 
แป๊บนึงนะ
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โหคนจีนกำลังหันหน้าไปอีกฝั่งเลยโอ้โห
อ้าวเหี้ย ห้านาทีเท่านั้น